วันรุ่งขึ้นเสี่ยวฉางคุณนอนหลับจนถึงพระอาทิตย์ขึ้น แม้ว่ามาแลนจะไม่ดื่มแต่เมื่อเร็วๆนี้เธอหมกมุ่นอยู่กับการกอดโทรศัพท์มือถือและแปรงสตรีมสดและวิดีโอสั้นๆดังนั้นเธอจึงไม่ลุกจากเตียงจนกว่าจะหลัง10 โมง เดิมทีเย่เชนวางแผนที่จะไปที่มิดเลเวลวิลล่าในชองเอวิซีสในวันนี้เพื่อช่วยเหลือนายนายซี่ต่อไปและปรับปรุงความเชี่ยวชาญด้านเรกิของเธอแต่เนื่องจากเซี่ยวจุรันมาถึงจินลิ่งในบ่ายวันนี้เย่เชนจึงเตรียมพร้อมที่จะไม่ไปไหนในระหว่างวันในวันนี้และรอที่บ้านจนกว่าจะถึงเวลาไปสนามบินเพื่อไปรับเธอและพาเธอกลับบ้าน มาแลนง่วงนอนขยี้ตาขณะถือโทรศัพท์มือถือและเดินออกจากลิฟต์เห็นเย่เชนจัดระเบียบห้องนั่งเล่นเธอถามเขาด้วยความสงสัยลูกเขยที่ดีทำไมวันนี้คุณไม่ออกไปข้างนอก ปกติคุณไม่ออกไปคุยธุรกิจกับลูกค้าในเวลานี้เหรอ หลังจากนั้นเธอก็ถามด้วยความประหม่าและเป็นห่วงว่าลูกเขยที่ดีจริงหรือไม่ที่ธุรกิจฮวงจุ้ยทุกวันนี้ทำได้ไม่ดีนัก มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติของครอบครัวเราใช่ไหม เย่เฉินยิ้มและพูดว่าแม่คุณคิดมากไปไม่ใช่ว่าธุรกิจไม่ดีแต่วันนี้ฉันเลื่อนงานทั้งหมดออกไปแล้ว แม่มาหลานพูดด้วยความเจ็บปวดเนื้อหนังว่าลูกเขยที่ดีคุณทำคณิตศาสตร์ไม่ได้หรือ เมื่อคุณไปพบลูกค้าหรือเปิดบิลอย่างไม่เป็นทางการมันมีมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์จะเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่หรือไม่ที่จะปล่อยให้เงินจำนวนมากไม่ได้รับและทำความสะอาดที่บ้าน ทำไมคุณไม่ออกไปหาเงินล้านและให้แม่ 1% นั่นคือ 2-3 พันหรือหมื่นดอลลาร์แล้วแม่จะช่วยคุณทำความสะอาดบ้านและทำให้แน่ใจว่ามันสะอาดสะอ้าน เย่เฉินยิ้มอย่างหมดหนทางและพูดว่าแม่เหตุผลที่ฉันไม่ออกไปวันนี้ก็เพราะจุรันจะกลับมาในบ่ายวันนี้ฉันจะทำความสะอาดบ้านและไปสนามบินเพื่อไปรับเธอเมื่อใกล้ถึงเวลาเธอไปอเมริกาเป็นเวลานานฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอเห็นบ้านยุ่งเหยิงทันทีที่เธอกลับมา เมื่อมาแลนได้ยินว่าเซี่ยวจุรันกำลังจะกลับมาเธอก็ส่งเสียงเชียร์ด้วยความตื่นเต้นทันทีไอย่าจุรันกำลังจะกลับมา ชูรันจะกลับมาจริงหรือฉันคิดถึงเธอมาก เย่เชนพยักหน้าและพูดว่าจุรันขึ้นเครื่องบินเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนอีก6 หรือ 7 ชั่วโมงและเธอน่าจะอยู่ที่นั่นฉันคิดว่ามันจะเป็นบ่าย 4 หรือ 5 โมงเย็นทันเวลาอาหารเย็น มาแลนยุ่งอยู่กับการดุผู้หญิงคนนี้หัวใจของคุณสามีคนนี้ไม่มีฉันแม่เฒ่าคนนี้กลับมาเรื่องใหญ่โตไม่ได้บอกฉัน เสร็จแล้วเธอเห็นเย่เฉินกำลังถูพื้นรีบเดินไปข้างหน้าและพูดว่าลูกเขยที่ดีเมื่อเร็วๆนี้บ้านรกไปหน่อยแม่ตำหนิทั้งหมดไม่สนใจที่จะทำความสะอาดแน่นอนว่ามีเสี่ยวฉางคุณวันสุนัขแก่ทั้งเช้าและเย็นทั้งบ้านงานอะไรไม่แห้งไม่รู้ยังคิดว่าเขาอยู่ข้างนอกเพื่อเลี้ยงลูก3 คนมาหาลูกเขยที่ดีถูพื้นให้แม่แม่มาทำความสะอาดสาย เย่เฉินพูดว่าแม่ทำไมคุณไม่ไปทำความสะอาดห้องครัวแอร์ละทิ้งห้องนั่งเล่นไว้ให้ฉัน ไม่เป็นไรมาแลนพยักหน้าคนสองคนที่จัดระเบียบด้วยกันจะเร็วขึ้นมากอย่างแน่นอน พูดจบเธอก็สาปแช่งด้วยความไม่พอใจเสี่ยวฉางคุณลูกชายของนางตัวแสบเขาออกไปอีกแล้วเหรอ ตลอดทั้งวันเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่รู้ว่าจะดื่มด่ำกับสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพไร้สาระนั้นฉันไม่รู้ว่ามีคนรักตัวน้อยที่เขาเลี้ยงดูที่นั่นหรือเปลวไฟเก่าของเขา กำลังพูดเซี่ยวฉางคุณจากชั้นบนสั่นลงมาทั้งคนกระสับกระส่ายหาวมองยังไม่ตื่นอย่างสมบูรณ์ มาแลนและเซี่ยวฉางคุณแยกจากกันมานานดังนั้นคิดว่าเซี่ยวฉางคุณออกไปนานแล้วเห็นเขาลงมาจากบันไดแล้วเยาะเย้ยทันทีไอกูรองประธานเซี่ยววันนี้ไม่ได้ไปที่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรได้อย่างไรมักจะไม่ใช้งานมากที่สุดที่จะวิ่งที่นั่น มีอะไรผิดปกติให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นคนโกหกที่ไม่เหมาะสมให้คุณไล่ออก เมื่อได้ยินมาแลนพูดสีหน้าของเซี่ยวฉางคุณราวกับว่าเขาป่วยเป็นไมเกรนอย่างกระทันหันปากของเขาเบี้ยวและลืมตากว้าง เขาเหยียดหลังและตบหน้าด้วยมือทั้งสองข้างอีกครั้งก่อนที่เขาจะพูดอย่างดูถูกว่ามาหลานคุณทำได้แค่ปากเดียวอะไรนะคุณลงมาหลอกฉันใช่ไหม มาหลานขนลุกฉันจะเรียกการเสียดสีนี้ว่าได้อย่างไร สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงอย่างชัดเจนคนอื่นไม่เข้าใจคุณเซี่ยวฉางคุณฉันยังไม่เข้าใจคุณได้ไหมบอกฉันเองว่าคุณมีความสามารถที่แท้จริงอะไร ในบิดขอองค์การวิจัยของคุณเกี่ยวกับการวาดภาพและการประดิษฐ์ตัวอักษรแต่ยังเป็นถนนโบราณแผงขายของเก่าปลอมคุณยังคงมีใบหน้าในสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรเมื่อรองประธานบริหารไม่ทราบว่านายกสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรนี้ตาบอดตาใดให้คุณมีดสองเล่มนี้เป็นรองผู้บังคับบัญชารอให้วันของเขาช้าลงกระทันหันคุณอาจต้องเก็บของและออกไปให้พ้นทาง เซี่ยวฉางคุณพูดอย่างมีชัยมาแลนอามาแลนฉันเกรงว่าแผนของคุณจะล้มเหลวประธานเปของเราเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งสูงเมื่อเขาขึ้นไปตำแหน่งประธานสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมเป็นของฉันในเวลานั้นฉันไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาคนที่สองของมีดมือสองเปลี่ยนมือแรก ฉันสะอึกสะอื้นเมื่อมาแลนได้ยินว่าเซี่ยวฉางคุณมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งเธอก็สาปแช่งด้วยความโกรธเซี่ยวฉางคุณคุณคู่ควรกับการเป็นประธานสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมด้วยหรือไม่ คุณไม่แม้แต่จะโกรธตัวเองเพื่อดูว่าคุณคู่ควรหรือไม่ เซี่ยวฉางคุณหยิบถ้วยน้ำขึ้นมามอบน้ำให้ตัวเองในขณะที่ดื่มพร้อมกับส่ายหัวและพูดว่าให้ฉันเป็นประธานาธิบดีนั่นจะต้องเป็นความนิยมของประชาชนสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรทั้งหมดที่กล้าพูดว่าฉันเซี่ยวฉางคุณครึ่งคำประธานเปเขาจะไม่กล้า ไม่อย่างนั้นเมื่อนานมาแล้วข้างต้นสามารถส่งเราไปเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนทำไมเขาไม่ส่งมาหลานไปเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยน มาแลนพูดอย่างดูถูกเหยียดหยามว่านั่นเป็นเพราะคุณยายของคุณไม่ผสมกับวงกลมนั้นถ้าฉันผสมกับวงกลมนั้นด้วยองค์กรจินลิ่งที่จะไปเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนจะมีที่สำหรับฉัน เซี่ยวฉางคุณกลอกตาจ้องมองและถามว่าแค่คุณให้คุณไปเกาหลีเพื่อแลกเปลี่ยนคุณแลกเปลี่ยนอะไรกับคนในเกาหลี คุณต้องการแลกเปลี่ยนคำสาปกับพวกชอรูเกาหลีหรือไม่ คุณไม่สามารถพูดภาษาได้เช่นกันลองคิดดูสิคุณมีข้อได้เปรียบอะไรในเกาหลีคุณสามารถพูดอะไรได้อีกนอกจากอาซีบา มาแลนสาปแช่งฉันก็รู้วิธีพูดบากายาลู เซี่ยวฉางคุณภูเอเชนั่นมันคนญี่ปุ่นโง่ มาแลนโกรธจัดหยิบไม้กวาดจากมือของเย่เชนแล้วเหวี่ยงไปที่เซี่ยวฉางคุณเซี่ยวฉางคุณหลบมันและสาปแช่งในขณะที่เขาเดินออกไปนางบ้าฉันจะไม่คุยกับคุณฉันจะไปที่คลับเพื่อดื่มชา มาแลนสาปแช่งเซี่ยวฉางคุณคุณคืนให้ฉัน เซี่ยวฉางคุณขนลุกฉันจะไม่ฟังคุณลาก่อนคุณ มาแลนกัดฟันและพูดว่าลูกสาวจะกลับมาในตอนบ่ายคุณยังหมดอยู่อย่างไรคุณต้องการออกจากบ้านนี้คนเดียวอา เซี่ยวฉางคุณตกตะลึงและถามด้วยความประหลาดใจว่าลูกสาวจะกลับมาตอนบ่ายจริงเหรอ มาหลานกล่าวว่าแน่นอนคุณไม่เห็นเหรอว่าวันนี้ลูกเขยของคุณไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยซ้ำเซี่ยวฉางคุณพยักหน้าและถามเย่เชนว่าลูกเขยที่ดีจุรันเธอจะมาถึงจินลิ่งเมื่อไหร่ เย่เฉินพูดว่า 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เซี่ยวฉางคุณอ้าปากและพูดว่ายังเร็วอยู่ไม่เป็นไรฉันจะไปประชุมก่อนเสร็จแล้วฉันจะกลับมาตอนบ่ายเพื่อไปรับพวกคุณเราจะไปสนามบินด้วยกัน เย่เฉินพูดว่าพ่อถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องทำคุณควรยุ่งก่อนไม่เป็นไรสำหรับฉันที่จะไปรับจุรันคนเดียวในตอนบ่าย หมาหลานพูดทันทีว่าไม่มีทางจุรันไม่อยู่บ้านมานานแล้วคราวนี้ก่อนที่จะกลับมาเราทุกคนต้องไปสนามบินเพื่อไปรับเธอ เซี่ยวฉางคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่าอย่างที่ฉันเพิ่งพูดไปฉันจะไปประชุมก่อนและฉันจะไปรับคุณตอนบ่าย 3หรือ 4 โมงงั้นเราจะไปที่นั่นด้วยกัน มาแลนถามอย่างโกรธเคืองเซี่ยวฉางคุณจะพูดได้อย่างไรว่าไม่สามารถเป็นได้ใช่ไหมวันนี้คุณต้องไปที่สมาคมวาดภาพและประดิษฐ์ตัวอักษรไร้สาระใช่ไหมถ้าคุณบอกว่าคุณต้องไปวันนี้ฉันก็จะไปกับคุณคุณเป็นรองประธานบริหารไม่ใช่เหรอ คุณกำลังจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่หรือในฐานะภรรยาของรองประธานบริหารคนปัจจุบันและภรรยาของประธานาธิบดีในอนาคตก็ไม่มีปัญหาสำหรับฉันที่จะไปกับคุณเพื่อดูใช่ไหม เซี่ยวฉางคุนได้ยินมาแลนบอกว่าเธอต้องการไปที่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรกลัวตับสั่นทันทีเขาไม่ต้องการปล่อยให้มาแลนเป็นคนขี้อายแบบนี้ไปที่สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อให้ตัวเองอับอายหันหลังกลับในกรณีที่คนต่อไปนี้ในด้านหลังพูดบอกว่าเขาเป็นคนดีจะหาคนโง่อย่างลูกสะใภ้ได้อย่างไรใบหน้านั้นไม่เสียหน้า เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดว่าลืมไปฉันจะไม่ไปฉันจะไม่ไปโอเค เราสามคนจะนั่งอยู่ที่บ้านและจ้องตากันเบิกกว้างรอจนถึงบ่าย 4 โมงแล้วไปสนามบินด้วยกันจึงไม่มีปัญหาเสมอใช่ไหม หมาหลานถามเขาว่าอะไรนะมันยากมากไหมที่จะพาฉันไปที่คลับของคุณ ฉันกำมือมากขนาดนั้นเลยเหรอ เซี่ยวฉางคุณทรุดตัวลงและพูดอย่างไม่พอใจว่าไอ้ย่าคุณคน ทำไมคุณถึงมองหาปัญหาอยู่เสมอมันจบแล้วใช่ไหมคุณเป็นคนขอให้ฉันอยู่บ้านฉันสัญญาว่าจะอยู่บ้านฉันสนองคุณไม่ได้เหรอ หมาหลานถามอย่างเย็นชาว่าทัศนคติแบบนั้นคืออะไร คุณใจร้อนกับฉันไหมโอ้คุณจะเป็นประธานไม่ใช่เมื่อคุณถูกหญิงชราและครอบครัวของเซี่ยวฉางเกี้ยนขี่ดังนั้นตอนนี้คุณมองฉันไม่ถูกต้องฉันเลยลากคุณลงใช่ไหม เซี่ยวฉางคุณปกป้องอย่างเชื่องช้าฉันไม่ได้หมายถึงอันนี้นี่คือสิ่งที่คุณพูดเอง มาหลานถามว่าแล้วคุณหมายถึงอะไรกันแน่ เซี่ยวฉางคุณมีอาการวิงเวียนศีรษะและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันไม่มีความหมายอะไรเลย ฉันแค่บอกคุณว่าฉันจะไม่ไปประชุมฉันรออยู่ที่บ้านเพื่อไปรับลูกสาวที่สนามบิน มาแลนจับไหล่ของเธอและเยาะเย้ยโอ้ตอนนี้คุณไม่รู้สึกว่าคุณมีความหมายอะไรเลยคุณกำลังวางแผนที่จะเริ่มและหยุดใช่ไหม เซี่ยวฉางคุณต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่บ้าคลั่งของมาแลนทั้งคนใกล้จะน้ำตาไหลแล้วและรีบอธิบายว่าฉันไม่ได้ฉันพูดอะไร มาแลนมองไปทางเย่เชนและพูดด้วยความก้าวร้าวและความโกรธลูกเขยที่ดีคุณมาตัดสินฉันมีชีวิตที่ดีอะไรที่ติดตามเขาเซี่ยวฉางคุณมาหลายปีแล้ว ตอนนี้เขารั้นเขาจะเป็นประธานาธิบดีเขาคิดว่าฉันภรรยาของเขาทำให้เขาอับอายนี่ไม่ใช่เฉินซื่อเหมยอร่วมสมัยเหรอ ไม่ต้องพูดถึงหัวของเซี่ยวฉางคุณนั้นใหญ่เย่เชนไม่สามารถกลั้นได้เลยดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่าแม่ฉันคิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยที่ต้องจัดการด้วยวิธีนี้คุณและพ่อพักผ่อนที่บ้านฉันจะไปทำธุระฉันจะไม่กลับมาในตอนบ่ายฉันจะนั่งแท็กซี่ไปสนามบินถึงตอนนั้นพ่อจะขับรถไปส่งที่สนามบินเพื่อมาพบกับฉันแล้วมารับจุรันแล้วกลับมาด้วยกัน พูดอย่างนั้นเย่เฉินก็รีบเดินไปที่ประตูแล้ว เซี่ยวฉางคุณเห็นว่าเย่เชนกำลังจะจากไปเขายิ่งตื่นตระหนกและรีบพูดว่าลูกเขยที่ดีอย่าไปคุณอยู่กับเรา ไม่มีทางพ่อมันเร่งด่วนจริงๆเย่เชนพูดในขณะที่เปลี่ยนรองเท้าเขาหันกลับมาและพูดว่าถูกต้องอย่าทำอาหารตอนกลางคืนออกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ ตกลงกันแล้วบ่ายนี้เจอกันที่สนามบิน Secret Great Phoenix Chain ตอนที่ 6,400